เฮ้ยมุดดินได้ว่ะเท่จัดโอ้โห เท่จริงเท่จริงแมงป่อง เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะขอต้อนรับสู่ เรดอะนิมอล กันอีกเช่นเคยนะหลังจาก part ที่แล้วที่เราได้จับทีเร็กไปก็ผลตอบรับแบบล้นหลามนะเพราะว่าทุกคนน่าจะชอบทีเร็กกันแต่ว่าตอนนี้นะครับมันมีอัปเดตมาใหม่เป็นอัปเดตเกี่ยวกับ Oasis นะครับหรือว่าทะเลทรายของเรานั่นเองแต่ว่าตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตทะเลทรายมาทำไมนะไม่เป็นไรครับของที่เข้ามาใหม่นะครับมี2อย่างนะครับในร้านค้านี้จะเป็นแบบว่ารั้วใหม่นะครับรั้วเป็นรั้วกระดูกนะครับแล้วก็เป็นอนูบิสนะครับก็สามารถเก็บหยดน้ำมาแลกได้เลยไม่เหมือนแบบอีเวนต์ Ocean นะครับที่ต้องแบบนั่งลุ้นอีกว่ามันจะมาไม่มานะครับเก็บปะการังก็ยากอยู่แล้วต้องมานั่งลุ้นอีกว่ามาไม่มานะครับอันนี้ก็ดีหน่อยที่มันมาเลยนะครับน่าจะได้แหละ60,000เนี่ยน่าจะได้อยู่โดยวิธีเก็บหยดน้ำนะครับคือเราต้องไปหาตัวในอีเวนต์ทะเลทรายนะครับเป็นตัวแบบพวกที่เกิดอยู่ในตามทะเลทรายเป็นพวกแมงป่องพวกอะไรที่มันมาใน biome ใหม่ครับแล้วก็มันจะผลิตหยดน้ำเรื่อยๆครับโดยมันก็จะมาพร้อมกับ biome ใหม่ด้วยเป็น biome เกี่ยวกับ desert นะครับหรือว่าทะเลทรายนะครับราคา 7.5 ล้านนะครับถ้าใครอยากเจออยากเล่นอยากอะไรก็เก็บตังค์มาแลกมาซื้อกันได้นะครับก็ซื้อไปเลยโดยตอนนี้นะครับมันก็มี biome เยอะขึ้นเรื่อยๆนะทำให้เราแบบว่ายิ่งหา biome ยากไปอีกนะครับถ้าเราแบบต้องการจับสัตว์จับอะไรนี้เราก็อาจจะหายากขึ้นไปอีกนะครับมาดูที่อันต่อไปครับเป็น Lady Spin Wheel นะครับ Daily Spin Wheel นะครับโดยมันจะมีตัวคาปิบาร่าเข้ามาใหม่ครับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ meta กันเลยทีเดียวเชียวนะคือสามารถชนสัตว์ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันไม่ได้กินนะมันชนเฉยๆชนแล้วทะลุผ่านไปเลยเขาบอกว่าโหดเท่ากับสิงโตทองเลยงั้นเราจะมาลองสุ่มกันเรามี2รอบเนี่ยไม่รู้ว่าสุ่มได้ไหมโอ้ my god ได้เงิน100,000นะครับรอบ2ได้ไหมได้ไหมคาปิบาร่าน่ะรักกันไหมโอเค <laughs> ไม่รักกันเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรใครที่มี spin หรือว่ามีดวงดีๆก็มาหาซื้อหาสุ่มกันได้นะครับโดยอย่างต่อไปที่เข้ามานะครับก็จะเป็นที่สุ่มรั้วนะครับคือสามารถแบบสุ่มรั้วได้นะครับนั่นแหละรั้ว <laughs> ใช้เงินนะครับใช้เงินในการสุ่มนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ1,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็สุ่ม1ครั้งใช้ทั้งหมด1ล้านบาทครับสำหรับใครที่มีเงินเหลือใช้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็สามารถมาสุ่มได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มไปดูสัก10ครั้งนะครับอันนี้เพราะว่าเงินผมเหลือกินเหลือใช้มากนะครับไม่รู้เอาไปใช้ไม่รู้เอาใช้ทำอะไรเหมือนกัน โอ้ ที่เราได้มานะครับก็เยอะอยู่เมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับอะไรบ้างไม่รู้สำหรับใครที่สงสัยว่ารั้วมันใส่ยังไงครับมันจะมีรูปค้อนอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับสามารถแบบว่ามาหาซื้อหาใส่ก็ได้นะครับเมื่อกี้ผมก็ได้มาประมาณ4อันนะครับถ้าซ้ำมันจะไม่นับนะครับผมได้มาเป็นอันนี้นะครับเป็น modern นะครับรั้ว modern นะครับเป็นแล้วก็เป็นรั้วเหล็กนะครับเมื่อกี้เป็น modern เป็นเหล็กแล้วก็เป็น stone นะครับเป็นหินนะครับแล้วก็เป็น wood นะครับเร็วไปนะครับใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น wood นะครับแล้วแต่ชอบนะครับมันไม่น่าจะมีผลต่อการแบบว่าเลี้ยงสัตว์สักเท่าไหร่ครับแล้วแต่ชอบเลยกันครับไอ้พวกรั้วพวกนี้ส่วนตัวผมชอบเป็น modern ก็ได้สวยดีผมไม่ชอบอันนี้นะมันทึบไปหน่อยเป็น modern ก็น่าจะพอดีละเอาล่ะน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันในเกมดูดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรมาใหม่บ้างนะไปกับ ไปกับใครดีไปกับใครดีไปกับ phoenix แล้วกันขี้เกียจไปกับทีเร็กนะมันเดินช้าไปกับ phoenix เนี่ยแหละโอ้เปิดมาแล้วนะครับก็มาอยู่กันใน savanna เลยข้างหน้าดูเหมือนว่าจะเป็นป่านะครับฉะนั้นเราจะโดดลงเลยไม่ไหวแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็น lasso rainbow นะครับที่ผมใช้ไปแบบรวดเร็วนะครับข้างหน้าดูเหมือนว่าจะเป็น ocean นะครับฉะนั้นเราจะโดดลงเหมือนเดิม <laughs> เวลาเป็นเงินเป็นทองครับ อย่าช้านะครับ ข้างหน้าเป็นไรวะ มองไม่เห็นอะเดี๋ยวเราพุ่งไปก่อน ไปเลยน้อง นี่ครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็มาหาจับหาแลกกันได้นะครับ เพราะว่าสะดวกสบายในการใช้มาจับสัตว์จริงๆครับ นกฟีนิกซ์ข้างหน้าดูเหมือนว่าจะเป็นทุนดานะครับ ฉะนั้นจะโดดลง ไม่อยู่โหตัวเราหายไปแล้วอะไม่เข้าใจเลยเป็นสวรรณาแล้วอะแล้วก็จะเป็นแบบว่า Oasis อะที่เป็นทะเลทรายล้วนๆอะไม่เข้าใจเลย ขอธีมที่แบบว่าหลุดไปจากนี้ได้ไหมแบบหลุดโลกไปเลยเป็นอวกาศเป็นอะไรได้ไหมทำไมถึงต้องเป็น Oasis ด้วยไม่เข้าใจ ข้างหน้าเป็นอะไรวะ jungle นะครับบ๊ายบายนี่ครับพอ biome มันเยอะเราก็หาแบบ biome ทะเลทรายยากขึ้นนะครับ biome ใหม่ๆก็หายากขึ้นครับพอเราซื้อ biome มาเยอะเกินข้างหน้าก็เป็นทุนด้านะครับน่าจะมีแบบระบบปิด biome นะถ้าระบบแบบปิดได้ก็น่าจะดีอะหลังจากที่เราหามาเนิ่นนานครับตอนนี้ผมไม่เหลือแขนไม่เหลือขาแล้วแต่ว่าเราเจอ biome ทะเลทรายแล้วนั่นเองนะเห็นกระบองเพชรไหมต้นใหญ่ๆข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเน็ตตอนนี้จะ ping เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับน่าเราเกิดอาการ ping นิดหน่อยตอนนี้ก็เข้ามาใน biome แล้วแต่ว่า ping ตอนนี้ขึ้นเป็น190กว่าเฮ้ยข้างหน้าข้างๆนี่ตัวอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอะแมวจิ้งจอก โอ้เน็ตตอนนี้ก็จับไปก่อนนะครับจิ้งจอกตัวนี้เน็ตกากมาก ได้แล้วครับได้แล้วครับตัวหนึ่งโอ้โหโดดครับตอนนี้จับโอ้โหนี่อะไรเนี่ยตัวเฮ่ <laughs> ตัวเฮ่ครับ จับไปก่อนครับ จับตัวเฮ่โอ้โหได้แล้วครับวิสาครับเป็นตัวเฮ่นะครับนี่อะไรเนี่ยแมวทะเลทราย sand cat แน่เลยตัวนี้โอ้โหข้างหน้าก็เป็น biome ใหม่แล้วครับโถ่เอ้ยโอ้ย sand cat มันมีแบบว่าเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะมันมีพลังอ่ะมันมี passive มันอ่ะไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันเมื่อกี้มันขึ้นแบบ hunter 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 หมดเลยนะครับอาจจะกินสัตว์ได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะข้างหน้าตัวอะไรงูเหรออุ้ยข้างมันก็มีอูฐด้วยว่ะมีอูฐข้างๆนะครับก็นั่นเป็นงูทะเลทรายโอ้ยมีพิษด้วยว่ะโอ้ยมันปล่อยพิษได้โอ้โห เท่นะครับผมไม่รู้ว่า passive มันทำอะไรได้อะมันกินเอ้ยกินสัตว์ได้ว่ะตัวก็นิดเดียวกินได้ตัวก็นิดเดียวกินเขาได้เฉยเลยน่าจะมีแบบ passive hunter นะเมื่อกี้ขึ้นแบบว่า passive hunter สักอย่างหนึ่งครับพอมันขึ้น passive ก็กินได้นะครับเออกินได้หมดเลยตอนธรรมดาก็กินได้นี่ทำไมวะแล้ว hunter มันมีคือ passive อะไร มีอะไรใหม่เฮ้ยข้างหน้าก็ดูเหมือนจะเป็น biome ทะเลทรายนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยข้างหน้าเจอแมงป่องครับแมงป่องตัวเล็กตัวน้อยนะครับเดี๋ยวเราแซดไปก่อนแซดแมวครับแซดแมวตัวเล็กอยากได้แมงป่องอ่ะโอ้ยแมงป่องตัวใหญ่ครับอันนั้นเฮ้ยอันนั้นน่าจะเป็นระดับ rainbow ครับแมงป่องตัวนี้งั้นเดี๋ยวเราจับมันก่อน ตัวอื่นช่างมันครับเดี๋ยวเราจับไอ้แมงป่องตัวนี้ก่อนตัวใหญ่นะครับ โอ้ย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  อะไรเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วน้องเร็วซิ่งซิ่งซิ่งกว่านี้พี่ขอซิ่งกว่านี้เดี๋ยวเราจับแมงป่องก่อนนะครับ อันนี้เป็น rainbow ครับ ตัวอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ เฮ้ยมุดดินได้ว่ะ เท่จัดโอ้โห เฮ้ยเท่จริงเท่จริงแมงป่องมุดดินได้ด้วยตอนนี้ก็อยู่ในน้ำครับอยู่ใน biome ocean ครับก็หวังว่าเราจะจับมันได้โดยสวัสดิภาพนะครับแมงป่องตัวนี้ไปมุดดินครับมุดดินมุดดินไปครับมุดดินครับมุดดินเบี่ยงซ้ายมาครับมุดดินเบี่ยงซ้ายมาครับเมื่อกี้การจราจรติดขัดไปหน่อยว่าไงครับตอนนี้มีปลาดึบปลาดึบตัดเข้าในมาปลาดึบตัดเข้าในมารู้สึกว่าปลาดึบจะวิ่งแซงเราไปแล้วนะครับตอนนี้ ปลาเดิมอุ้ยเกิด slowness นะครับเพราะว่ามีปลาวาฬนะครับขับมาข้างๆนะครับเมื่อกี้ปลาวาฬใช้ passive นะครับตอนนี้เข้าสู่ป่าแล้วนะครับ jungle นะครับรู้สึกเหมือนว่าการจราจรค่อนข้างจะติดขัดนะครับปล่อยให้รถเล็กแซงไปก่อนนะครับรถใหญ่ตอนนี้ก็ขับช้านิดนึงนะครับ <laughs> ช้ามากจริง เฮ้ยไอ้น้องไอ้นกกระตั้ว อย่าพี่แซดได้เหมือนกันแหละพี่แซดได้เหมือนกันแหละพี่มุดดินเว้ยไปครับไปกับแมงป่องตัวนี้นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้กระตั้วอย่าน้องเอ้ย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 รู้สึกว่าจะโดน1หัวใจนะครับตอนนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับก็จับมาทั้งสิ้นประมาณ80แล้วนะครับ80ประมาณ 80-90% แล้วตอนนี้เหลืออีก2หัวใจนะครับไม่รู้ว่าจะจับได้ไหมจับได้ก็ดีนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมุดดินไปแล้ว โอ้น่ากลัวเหลือเกินครับตอนว่ามุดดินของเขาจังหวะที่เขามุดดินลงไปเขาไม่สนใจอะไรเลยนะครับรู้สึกเหมือนว่าพี่ชายเราจะมุดดินอีกแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับให้เขามุดดินไปแล้วครับมุดดินครับมุดดินเบี่ยงซ้ายมานะครับมุดดินก็เบี่ยงมานะครับเบี่ยงมาในการจราจรที่ไม่ค่อยติดขัดมากนะครับเหมือนจะมีวานออก้าขับผ่านไปตรงนั้นทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับวานออก้าตัวนั้นนี่ไม่ธรรมดาจริงเราใกล้จะได้แล้วนะครับใกล้จะได้แมงป่องสุดที่ love ของเราแล้วนะครับ ไปแล้วมุดดินอีกแล้วมุดดินอีกแล้วไปแล้วโอ้ข้างหน้าเป็น biome tundra เดี๋ยวเราโดดเลย ว่ากันใหม่ โอ้ยข้างหน้าดูเหมือนว่าจะเป็น biome ทะเลทรายแล้วครับเดี๋ยวเราเอาขี่เอ้ยงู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 อันนี้งูนะครับสามารถแบบพ่นพิษได้ปะนั่นนะเห็นปะเห็นพ่นพิษไหมลูกกลมๆม่วงๆอ่ะไปพ่นไปเลยไปครับไปยาวๆนะครับเอ้ยตรงนั้นมีนกด้วยนกอะไรวะใช่ตัว shiny ปะมันจะมีนกฮูก shiny อยู่อ่ะไม่รู้ว่าใช่ตัวนั้นไหมนะไม่น่าใช่นะเพราะมันมีวิธีเรียกอยู่อ่ะนกฮูกตัวนั้นนกฮูก shiny อ่ะนะเอาละได้แล้วงูนะครับอันนี้ไปแล้วครับไปกันต่อนะครับไปกับแมงป่องได้ครับแมงป่องตัวเล็กนะครับเมื่อกี้เราจับพ่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจับลูกมันบ้างนี่มากับแมงป่องนะครับข้างหน้าเหมือนจะมีอูฐนะครับอยากได้เหมือนกันอูฐตัวนั้นไม่รู้ว่าได้ไหมแมงป่องได้แล้วครับตอนนี้ขับจับอูฐครับจับอูฐไปน้องโหใกล้จะหลุดอีกแล้วอ่ะคือยังไม่ได้นี่เลยไอ้นกตัวนี้หวังว่าจะได้แล้วกันพยายามตามไปแล้วกันนะครับไอ้นกตัวนั้นเพราะว่าถ้าเราจับอูฐเสร็จเราจะได้จับมันต่อนะครับแต่ว่าอูฐจับช้านะค่อนข้างช้าใช้ได้ไปจับตัวนั้นดีกว่าไปตามตัวนี้ก็ได้เพราะมันเพิ่งเกิดใหม่นะครับน่าจะอยู่นานกว่าละมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจแต่ถ้าจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ตาหน้าน่าจะได้ทุกตัวอยู่ได้ทุกตัวเดี๋ยวเราวาร์ปกลับนะครับโอ้ยมันหายไปแล้วอะ ช่างมันครับจะได้ไหมครับน้องอูฐตัวนี้น้องอูฐตัวนี้ว่าไงน้องอูฐตัวนี้ครับตัดเข้าในมานะครับใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วน้องอูฐน้องอูฐโอ้โหเดินช้ามาก <laughs> ตัวในป่าสามารถแซงน้องอูฐเราได้หมดนะครับ โอ้โหได้แล้วไปครับโดดครับไปหานกตัวเมื่อกี้ใหม่ อีกรอบหนึ่งเฮ้ยข้างหน้าเป็น desert อีกแล้วนะครับน่าจะจับไอ้นกตัวนั้นได้อยู่แหละได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวรอนะครับรอนก <laughs> รอนกเราซิกแซกนะซิกแซกรอนก นกวิ่งช้านะครับไปซิกแซกได้แล้วนกตัวสุดท้ายนะครับของเราในค่ำคืนนี้หรือเปล่าถ้าเราว่างพอที่จะไปจับ shiny ก็น่าจะจับแล้วมั้งถ้าไม่ว่างพอก็ไม่เป็นไรนะครับเราน่าจะได้อยู่เดี๋ยวเราขอออกเอาไปใส่ฟาร์มก่อนแล้วกันถ้าเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วเพราะเราต้องผลิตหยดน้ำนะครับเพื่อจะเอาไปทำอีเวนต์ได้แล้วไปเลย bye bye กลับนะครับ back to lobby นะครับเอาล่ะเรากลับมาแล้วนะดูเหมือนว่าเราจะได้ตัวมาเยอะแยะมากมายเลยตัวแรกคืออันนี้แมงป่อง rainbow นะครับแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็น sand cat นะครับเป็นแมวทรายอันนี้อูฐครับแล้วก็ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรวะงู <laughs> ดูดิน่ากลัวมากอะแล้วก็เป็นจิ้งจอกไอ้นกนี่นะครับนกกระเหว่านะครับแล้วก็เป็นแมงป่องตัวเล็กนะครับเอ้ยแต่ว่าใหญ่กว่าแมงป่องตัวใหญ่เอ้ยหรือว่าอันนี้เป็นทำไมแมงป่องตัวเล็กมันใหญ่กว่าแมงป่องตัวใหญ่วะ อันนี้เป็นแมงป่อง rainbow นะครับแต่อันนี้เป็นแมงป่องที่ตัวเล็กๆนะครับโถ่ทำไมใหญ่กว่ากันเยอะเลยวะไม่รู้เหมือนกันครับเอาล่ะเห็นไหมครับตอนนี้หยดน้ำเราเพิ่มมาแล้วหยดน้ำนะวิธีหาหยดน้ำนะครับคือการที่เราไปหาสัตว์พวกนี้นะครับแล้วมันจะผลิตหยดน้ำนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับเป็นแมงป่อง rainbow นะครับจะบอกว่าใน 5 นาทีนะครับมันจะผลิตหยดน้ำ50นะครับแล้วตัวที่มันน้อยลงมาหน่อยเช่นแมวนะครับก็จะผลิต 40 แล้วก็จิ้งจอกนี้น้อยลงมาหน่อยก็ผลิต 25 นะครับแล้วก็แมงป่องตัวเล็กนี่ผลิตแค่ 10 นะครับผมก็เลยบอกว่าเราต้องหาแบบตัวไอ้พวกนี้มาใส่ฟาร์มเยอะๆนะครับก็ลองไปหาซื้อหาแลกกันในร้านขายสัตว์กันได้นะครับถ้ามีตัวมาขายก็รีบซื้อเอาไว้นะครับน่าจะดีนะถ้าอยากได้อีเวนต์เร็วๆนะเอาล่ะหลังจากที่เราได้แมงป่องมาแล้วนะครับอยู่ที่ระดับ rainbow นะครับก็มี speed อยู่ที่ 17-20 นะครับมีเลือดอยู่ที่ 3 นะครับก็คือความสามารถนี่จะเพิ่ม movement 100% ครับเป็นเวลา 5 วินะครับแต่ว่าจะมุดไปใต้ดินนะครับก็เหมือนที่เราเห็นเลยส่วนตัว Shiny นะครับโดยวิธีจับของตัว Shiny ก็ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องขี่ไอแมวทราย 3 ตัวนะครับใน 1 รอบนะครับแล้วก็มันจะ summon ตัวนี้ออกมานะครับคือผมว่าตัวมันอะจับไม่ยากเว้ยแต่ว่าวิธีเรียกอะมันค่อนข้างจะมันยากแหละ แต่คิดว่าน่าจะหนักอยู่เอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะตัวนี้ไว้จะมาเล่นพร้อมอนุบิสด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะฟาร์มน้ำรอไว้แต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นตัวแมงป่องที่เราเพิ่งได้มากันเลยดีกว่านะ speed อยู่ที่ 20นะครับของเรานี่ speed เยอะสุดเลยนะครับในเผ่าพันธุ์นะครับมาแล้วนะครับแมงป่องของเรานี่เปิดเกมมาครับเราก็จะนั่งสงบเสงี่ยมอยู่บนตัวมันนะครับตอนนี้มุดดินนะครับโดย passive มันนะครับ cooldown ประมาณ 15 วิเหรอประมาณนั้นเหรอแต่ว่า cooldown จริงก็ไม่น่าเยอะขนาดนั้นนะมัน cooldown พร้อมกับใช้ความสามารถเลยครับก็เลยบอกว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเอาจริงแล้วใกล้ถึงโซนทะเลทรายแล้วคือถ้าเราเจอแมวเราจะจับแมวถ้าเราไม่เจอเราจะไม่จับนะครับเดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันว่าเราจะเจอแมวไหมถ้าเราเจอแมวนะครับไอ้ shiny นั่นจะน่าจะได้จับในคืนนี้เลยนะครับโอ้ยน้องน้องน้องโอ้โหโดนแล้วนะครับหนึ่งหัวใจนะครับแมงป่องเรา ใจบางนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับโซนทะเลทรายนะครับโซนที่แมงป่องของเรารักนะครับเอ้ยเอ้ยลูกอะไรกลมๆแวบๆเมื่อกี้ห้ามโดนนะครับลูกเมื่อกี้เป็นพิษงูนะครับเดินมาแต่ก็เดินมายังไม่เจอแมวสักตัวเลยครับไม่รู้ว่าจะจับได้ชาติไหนนะ <laughs> หลังจากที่แบบเล่นแบบนี้ไปนานอยู่เอ้ยข้างหน้าปะนั่นไงแมวไม่ใช่แมวนี่งู <laughs> ไหนแมววะ แมวทรายอยู่ไหนอะไม่เจอสักตัวเลยครับเจอแต่งูเจอแต่ตัวเฮ่นี่จะจบ biome แล้วครับก็ยังไม่เจอแมวทรายนะครับผมว่ามันจับยากกว่า phoenix อีกอะน่าจะไม่มีอะไรหรอกครับตัวนี้ก็มุดดินเรื่อยๆนะครับตัวนี้ไปดีกว่านะครับโอ้ยโตมาแล้วครับโตมาแล้วครับไป กลับกันดีกว่าครับเอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการที่เรามา survey ใน biome ทะเลทรายนะครับแต่ว่าคลิปหน้าน่าจะเป็นการมาจับแมวทรายนะครับแล้วก็จะไปจับอนุบิสด้วยเราน่าจะเล่นพร้อมกันครับแมวทรายกับอนุบิสผมขอฟาร์มหยดน้ำก่อนแล้วกันนอกจากฟาร์มหยดน้ำแล้วผมขอฟาร์มแมวทรายด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ชาติไหนเหมือนกันนะ น่าจะนานอยู่อะเพราะว่าคลิปที่ผมไปดูมาเขาบอกว่าจับ 6 ชั่วโมงนะครับแมวทรายแมวทรายอะไรล่ะไอ้นกนั่นน่ะไอ้นกฮูกอะในร้านค้าก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีนะครับสำหรับใครที่อยากได้อนุบิสเร็วๆนะครับก็พยายามหาซื้อหาแลกไอ้แมงป่องไว้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกอูฐเป็นแมวทรายก็ได้ครับเป็นอูฐเป็นแมวทรายหรือว่าเป็น นกเป็นสุนัขจิ้งจอกนะเป็นงูนะครับก็เป็นทุกตัวใน biome เนี้ยก็พยายามหาซื้อหาแลกกันแล้วกันนะครับถ้ามันมาขายก็รีบซื้อไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องเอาไปใช้ทำภารกิจมากจริงเอาล่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสวัสดีไปเลยครับบ๊ายบายจุ๊บๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็ภาวนาให้ผมจับแมวทรายได้จับนกฮูกได้แล้วกันนะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย